นี่ครับเมื่อกี้เนี่ยพูดถึงฟางพี่ลูกแก้วบอกว่าเป็นสาวหน้าเกาหลีไปแล้วนะครับตอนนี้มาดูข่าวจากอาจุมมากันบ้างนะครับ
ขอบคุณมากค่ะน้องพัดค่ะอัปเดตกันเลยนะคะกับเรื่องราวของเรียวอุคค่ะหน้าสวยนะคะจนล่าสุดโดนหนุ่มจากนิวยอร์กมาจีบกันด้วยแล้วค่ะ
<laughs> ครับ
นักร้องหนุ่มหน้าใสนะคะเรียวอุคแห่งวงซูเปอร์จูเนียร์ค่ะขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าหน้าตาสวยคล้ายผู้หญิงซึ่งหน้าสวยๆของเขาก็ได้สร้างปัญหาให้เขาจนได้ค่ะเมื่อเขาโดนหนุ่มเกย์ฝรั่งจีบที่นิวยอร์กด้วยล่ะค่ะเขาเผยถึงเรื่องราวสนุกๆนะคะเมื่อครั้งไปเที่ยวคนเดียวที่นิวยอร์กค่ะผ่านทางรายการวิทยุว่าเขาไปเที่ยวคนเดียวแม้ว่าภาษาอังกฤษไม่ได้แข็งแรงนักแต่ก็ดันด้นไปจนถึงได้ค่ะเขาไปที่นั่นนะคะเพื่อไปชมการแสดงต่างๆมากมายซึ่งเขาก็รู้สึกมีความสุขและก็สนุกสนานมากๆค่ะแต่มีเรื่องน่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะคะที่อยู่ๆก็มีผู้ชายเข้ามาจีบผู้ชายคนนั้นบอกว่าเขายิ้มสวยแถมยังรุกขอเบอร์โทรศัพท์เขาไม่หยุดด้วยค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าที่เขาเจอผู้ชายมาจีบไม่ใช่แค่คนเดียวซะด้วยนะคะแต่ละคนก็ชมว่าเขายิ้มสวยกันหมดจนเขาได้ชื่อเล่นชื่อใหม่ตอนอยู่ที่อเมริกาว่าน้องยิ้มสวยค่ะ <laughs> ซึ่งเหล่าแฟนคลับที่ได้ฟังเรื่องราวต่างก็ขำนะคะเป็นประสบการณ์แปลกๆในดินแดนในต่างแดนของเรียวอุกนั่นเองและ บอกว่าเข้าใจนะคะว่าทำไมผู้ชายเนี่ยเข้ามาจีบเขาเยอะเพราะว่าเขามีหน้าตาหวานคล้ายผู้หญิงแล้วก็หน้าเด็กด้วยแม้ว่าจะอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะคะแถมนิสัยดีคุยง่ายทำให้มีคนเข้ามาจีบได้ไม่ยากค่ะ ตอนนี้นะคะทางวงซูเปอร์จูเนียร์กำลังจะมีทัวร์คอนเสิร์ต Super Show หก ในหลายๆประเทศค่ะซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็เป็นการต้อนรับการกลับมาของเยซองนะคะที่เพิ่งจะปลดประจำการทหารเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ แหมหน้าหวานขนาดนี้ไม่แปลกใจที่โดนจีบเลยนะคะ